สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MJ Sport นะครับเราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับสู้สุดใจแล้วนะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U19 ปีพ่ายบล็อกโครเอเชียจบอันดับที่ 6 ศึกชิงแชมป์โลก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U16 ปีสู้เต็มที่ก่อนแพ้กำแพงบล็อกของโครเอเชียทั้งสูงทั้งใหญ่นะครับจบอันดับที่ 6 ในศึกชิงแชมป์โลกวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงอายุต่ำกว่า 19 ปีชิงแชมป์โลก 2023 ที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรอบชิงอันดับที่ 5 ทีมชาติไทยที่ชนะบัลแกเรียมา 3-1 เซตดวลกับโครเอเชียที่เฉือนชนะบราซิล 3-2 เซต โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยนะครับพ่ายไปอย่างสนุกสุดมันนะครับก็เรียกได้ว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับซึ่งก็เป็นความพยายามที่สู้เต็มที่เพราะว่า ทางฝั่งของทีมชาติโครเอเชียนั้นตัวสูงมากนะครับแล้วก็ บล็อกดีเกือบทุกลูกเลยนะครับสาวไทยสู้ฮึดนะครับสู้กับโครเอเชียได้อย่างสนุกแต่ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่งนะครับก็แพ้ไป 3-0 เซต 15-25 19-25 และ 23-25 ก็คว้าอันดับที่ 6 ไปครอบครองแบบน่าประทับใจนะครับก็เดี๋ยวเตรียมบินกลับประเทศไทย สุดทึ่งนะครับตัดเกรดชนาธิปหลังประเดิมไทยลีกนัดแรกแฟนบอลไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเมสซี่เจนะครับชนาธิปสรงกระสินธ์เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยที่ตัดสินใจย้ายจากคาวาซากิฟรอนตาเร่ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกเจลีกของญี่ปุ่นครับคัมแบ็กสู่ไทยลีกเป็นครั้งแรกในรอบ7 ปีโดยชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับถูกส่งลงสนามประเดิม 11 ตัวจริงให้กับบีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นครั้งแรก ในทันทีในเกมบุกเยือนถิ่นมังกรลูกเงินโปลิศเทโร FC ก่อนที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันไป 2-2 เมื่อสถิติลูกหนังต่างประเทศได้เปิดเผยสถิติการเล่นชนาธิปดาวรุ่งทีมชาติไทยที่ประเดิมเกมไทยลีกนัดแรกกับบีจีปทุมปรากฏว่าชนาธิปได้คะแนนเกือบที่จะน้อยที่สุดของทีมเลยครับได้ 6.4 คะแนนนะครับ ตลอด 90 นาทีเต็มนะครับชนาธิปมีโอกาสสัมผัสบอลเพียงแค่ 37 ครั้งเท่านั้นจังหวะยิง0ครั้งเสียการครองบอลมากถึง 12 ครั้งแย่งบอลคู่แข่ง0ครั้งจ่ายบอลแม่นยำ 82.1% ได้คะแนนความสามารถ 6.4 การประเดิมนัดแรกบนเวทีไทยลีกครั้งแรกในรอบ 7 ปีของชนาธิปสถิติแบบนี้แฟนบอลก็ไม่เคยเห็นมาก่อนแต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงแค่แมตช์แรกของการเปิดฤดูกาลเท่านั้นต้องรอติดตามในนัดต่อๆไปของชนาธิปโดยจะมีคิวพบกับพีทีประจวบ FC วันที่ 18 สิงหาคมนี้จากนั้นจะเจอศึกใหญ่บุกเยือนถิ่นเซี่ยงไฮ้พอร์ต FC